สวัสดีค่ะ วันนี้โรงทานมอเตอร์ธรรมนะคะ ก็เปิดแจกจ่ายอาหารบุญแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันพระค่ะ ตรงกับวันเสาร์ที่ 13 ธันวาคม 2568 ในทุกวันพระแบบนี้นะคะ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์นะคะ เราก็เปิดโรงทานเพื่อที่จะได้แจกจ่ายอาหารบุญนะคะ ให้กับสาธุชนทั่วไปนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ได้คุณอนุวัฒน์นะคะ คุณอนุวัฒน์วันนี้เอาอะไรมาร่วมเลี้ยงคะ
เอา เค้กกล้วยหอมครับ
อ๋อสาธุเราทราบข่าวของโรงทานมอเตอร์ธรรมได้ยังไงคะ
จากคุณสุกัญญา
อ๋อสาธุนะคะ
ร้านตู้เย็นครับ
ก็เป็นญาติธรรมที่เคยมาร่วมแจกอาหารนะคะเราก็เป็นเจ้าภาพในโต๊ะสแตนเลสนี่นะคะ ก็มาร่วมบุญกันก็อนุโมทนาบุญค่ะ แล้วก็ยังมีพระสมศักดิ์รักมิตรนะคะ ก็ร่วมบุญประจำโรงทานนี้200 บาทนะคะ พี่ปริยนันท์นะคะ ก็ร่วมบุญ 1,000 บาท คุณพรมณีพี่พีนะคะ ร่วมบุญ300 บาท คุณโชติมาร่วมบุญ300 บาท คุณมนตรีร่วมบุญ500 บาทแม่ชีนงรักร่วมบุญ20 บาท และน้องซิ้วนะคะ ก็ร่วมบุญ200 บาท อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้สละปัจจัยคนละเล็กละน้อยนะคะ มาสมทบไว้ในกองทุนโรงทานของมอเตอร์ธรรมนะคะ แล้วก็ยังมีบริษัทไทยเอเชียบิสกิตค่ะ ก็ร่วมบุญมาเป็นขนมกรอบๆนะคะ และที่สำคัญเลยนั่นคือพี่อัญชรีค่ะครัวอัญชรีทำอะไรก็อร่อยนะคะ ก็ร่วมบุญมาเป็นอาหารหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็ยังเป็นผู้ที่ประกอบอาหารทิพย์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ที่จะได้ไว้แจกจ่ายในวันบุญวันนี้นะคะ และในช่วงเย็นนะคะ เราก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นคือการสวดมนต์นะคะ ประจำวันพระนะคะ เพื่อที่จะจัดหากองทุนรักษาพระสงฆ์อาพาธนะคะ โดยปกติแล้วการสวดมนต์ สมทบทุนกองทุนรักษาพระสงฆ์อาพาธนะคะ วันพระเราจะสวดมนต์ที่มอเตอร์ธรรมหนึ่งแต่เนื่องจากวันนี้นะคะ ตรงกับอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ นั่นก็คือวัน ตักบาตรพระกรรมฐานนะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ในวันเสาร์เราก็จะมีหนึ่งกิจกรรมนะคะ นั่นก็คือ จะมีการสวดมนต์แล้วก็มีการที่จะจัดหา ช่วยกันซื้อที่ดินนะคะ เพราะฉะนั้นการสวดมนต์ประจำวันพระนี้เราจะยกยอดไปไว้ที่อุทยานธรรมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่สะดวกสามารถที่จะเดินทางไปร่วมสวดมนต์กันได้นะคะ แล้วก็ถือโอกาสปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็เพื่อจะเตรียมตัวในวันตักบาตรพระกรรมฐานในวันพรุ่งนี้นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ให้ทุกท่านได้ชมภาพบรรยากาศของการแจกจ่ายโรงทานประจำวันนี้ได้เลยค่ะ
พุทโธธัมโมสังโฆ สวัสดีนะครับพี่น้องชาวพุทธนะครับก็ ทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลก็ได้ให้คุณตุ้ยได้บอกกล่าวไปหมดแล้วนะครับสำหรับบุญกุศลที่เราทำที่เรา ก่อกันทุกวันพระ นะครับกิจกรรมดีๆนี้เป็นบุญเป็นบารมีเป็นความดีนะครับที่ทางมอเตอร์ธรรมของเรานั้นได้ดำเนินการมายาวนานนะครับ ยาวนานนะครับตั้งแต่ปี 2559 จบจนถึงปัจจุบันก็เท่าไหร่แล้วเกือบ10 ปีแล้วนะพี่น้อง โรงทานของเรายังคงแจกจ่ายข้าวปลาอาหารให้ บรรดาประชาชนคนไทยทั้งหลายนะครับที่มารับอาหารนี่คือโรงทานมอเตอร์ธรรมของเรา นะครับแจกทุกวันพระแจกทุกวันพระแจกทุกวันพระ ก็เป็นทานการกุศลที่เราตั้งอกตั้งใจกัน นะครับเป็นบารมีทานบารมีทานนะครับ ทานบารมีนะครับทานบารมี เป็นโอกาสที่พวกเรายัง ทำได้นะครับถ้าเรามีทรัพย์นะมีศรัทธาที่จะทำก็สามารถร่วมกับ ทางมอเตอร์ธรรมของเราได้นะครับทุกๆวันพระ ก็มีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับที่ปากซอยเพชรเกษม126นะครับตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเราแจกกันทุกวันพระเนี่ย ตั้งแต่เวลาประมาณ 10 นาฬิกานี้ก็เริ่มแจกแล้วแต่ยังไม่เยอะเท่ากับตอนเที่ยงเพราะว่าตอนเที่ยงเนี่ยพี่น้องประชาชนจะหลั่งไหลกันมาเนื่องจากพักเที่ยงด้วยนะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ หลายคนก็หิวข้าวกันด้วยนะครับใกล้เวลาเที่ยงนะครับเป็นมื้อกลางวัน วันนี้ก็มี ขนมนะครับจาก บริษัทไทย เอเชียนะครับนำขนมมาแจกจ่ายนะครับแล้วก็ เนี่ยคือบรรดาผู้คนที่หลั่งไหลกันมาเยอะนะครับผู้คนเยอะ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  วันนี้ก็เป็นวันเสาร์วันหนึ่งที่เรากำลัง เร่งงานบุญทางนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวก็ต้องรีบกลับไปทางนู้น ทางไหนทางอุทยานธรรมเพราะว่าวันนี้มีการปฏิบัติธรรม นะครับปฏิบัติธรรมโครงการสงบกายสงบจิตมีสติอยู่กับตัว นะครับเราก็จะมีการประพฤติปฏิบัติธรรมกันในเย็นนี้นะ เย็นนี้เราก็จะมีการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็มีการสวดมนต์นะครับโครงการสวดมนต์วันพระวันนี้สวดที่อุทยานธรรม แล้วก็โครงการสวดมนต์ซื้อที่ดินก็สวดที่อุทยานธรรม นะครับทั้งสองรายการนะครับวันนี้ก็อยากจะให้ พี่น้องชาวพุทธได้ไปร่วมกิจกรรมกันแล้วก็ที่สำคัญยิ่งเลยก็คือ ในวันพรุ่งนี้เรามีงานตักบาตรพระกรรมฐานนะครับพรุ่งนี้นะครับวัน บุญใหญ่งานตักบาตรพระกรรมฐานนะครับที่อุทยานธรรมมรธรรมของเรามีการจัดกิจกรรม ตักบาตรพระกรรมฐานในวันพรุ่งนี้นะก็ อยากจะเชิญชวนให้ท่านทั้งหลายได้มา ร่วมกิจกรรมบุญกับทางมอเตอร์ธรรมของเรานะครับในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่ง เรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญนะครับ มา มากมายนะครับตั้งแต่หลวงพ่อบุญลือหลวงพ่อผาสุกนะครับแล้วก็ที่สำคัญยิ่งนั้นก็คือ หลวงพ่อเจ้าคุณสุชีพนะครับหลวงพ่อเจ้าคุณสุชีพ ท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์จะเมตตามาแสดงธรรมนะครับ ก็เชิญชวนนะครับพี่น้องชาวพุทธทุกคน นะครับพี่น้องชาวพุทธทุกคนนะครับเชิญชวนนะครับให้มาร่วมกัน ในโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับ ก็เป็นวันบุญวันหนึ่งนะครับ สาธุครับผม พรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับมีงานตักบาตรพระกรรมฐานที่อุทยานธรรมมอเตอร์ธรรมนะครับเชิญชวนนะครับ เชิญชวนพี่น้องชาวพุทธทุกคนนะครับมาร่วมกันนะครับ พรุ่งนี้งานตักบาตรพระกรรมฐานพรุ่งนี้งานตักบาตรพระกรรมฐาน นะครับก็ เชิญชวนพี่น้องชาวพุทธมาร่วมกันนะครับงานตักบาตรพระกรรมฐาน แล้วก็ญาติธรรมที่เคยมาสวดมนต์วันพระนะครับ สวดมนต์วันพระ พรุ่งนี้เรา ตักบาตรพระกรรมฐานนะครับเชิญพี่น้องชาวพุทธมาร่วมกันนะครับ งานตักบาตรพระกรรมฐานในวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องครับพรุ่งนี้อย่าลืมมาร่วมงานกันนะครับ พรุ่งนี้อย่าลืมมาร่วมงานกันนะครับ งานตักบาตรพระกรรมฐานประจำเดือนอุทยานธรรมมอเตอร์ธรรมวันที่ 14นะครับมาร่วมบุญกันได้ที่อุทยานธรรมมอเตอร์ธรรมที่หน้าวัดสังฆทานมีรถออกนะครับ ที่หน้าวัดสังฆทานมีรถออกหน้าวัดสังฆทานนะจ๊ะ ขอเชิญชวนนะจ๊ะ วันนี้โรงทานของเราก็ยัง แจกจ่ายกันยังไม่หยุดนะครับ ก็มีพี่น้องชาว บ้านมารับกันจำนวนมากทีเดียวนะครับ นี่คืองานบุญงานกุศลของเรา นะครับเป็นกิจกรรมที่เรา ทำกันทุกวันพระนะครับก็โมทนาบุญสำหรับหลายท่านที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ นะครับ <laughs> ต้องขออนุโมทนาบุญอย่างยิ่งกับเจ้าภาพหลักๆที่ทำกันทุกวันพระนะครับขออนุโมทนาบุญอย่างยิ่งนะครับที่ให้การสนับสนุน ให้โรงทานของเราได้แจกจ่ายข้าวปลาอาหารให้พี่น้องประชาชนอย่างนี้ ทุกวันพระนะครับก็อนุโมทนาบุญนะครับทุกท่านทุกคนโมทนาสาธุ